มันมาจากทางนู้นมันเลื่อย
อืม
มานี่มาผาดอินนี่อยู่ ซึ่งก็เลยหากันเลยว่านะไม่พบถึงวันนี้พอเป้งเล็กมันอยู่ในรูอิน
เกือมันออกจากป่าหลังบ้าน
ค่ะออกจากป่าหลังบ้านนี้
อืมปกติเจอบ่อยไหม
เจอบ่อยค่ะเลยรอบก่อนก็มีตัวนึงแล้วก็มาจับเร็วกันตัวนึง
ตัวตานี่ไหมทุกวัน
รอบก่อน เล็กว่านี้มาไม่รู้รอบก่อนก็จำไม่ยายว่าใช่ไหม
อืม
ยายว่านี่
ตอนนั้นเราทำไรเดี๋ยวเราเจอ
ก็หนังกันอยู่เนี่ยหนังมันเนี่ยถึงมันมีรถยนต์อยู่นะเนี่ยมันเลื่อยใต้ท้องรถมาเลย
อืมรถนี้มาเนี่ย
เลื่อยผ่านค่ะแล้วก็มาผาดอินนี่เลย
อืม อืมเดี๋ยวเรากล้าไปอยู่ตรงนี้
มาผาด ค่ะ
เรากันได้เดี๋ยวมันเลยนะ
เนี่ย จ้องกัน
ตัวก้อนนะครับเราเจอยังไงอ่ะ
ก็ปันนี้ตัวก่อนไปอยู่ที่ใต้ก้นปาม
อืม
แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่อินปันนี้เลยแต่ว่ายัยวันนี้รักอิดตัวก่อนตัวนี้เล็กว่า
ตัวก้อน เลื่อยผ่านรถเลยให้โชว์เขาไปยัง
เลื่อยพันรถกาเบอร์ขึ้นเลยรอบก่อนนาเท่นึง
อืม
มันนานแล้วแต่ว่าเนี่ย
งวดงวด
รถเนี่ยต้องคัน
งวดที่เท่าไหร่อ่ะ
งวดที่เท่าไรก็จำไม่ได้กันเพราะไม่ใช่เล่นเบอร์แต่ว่าขึ้นเลย
อืม อืม
ไม่ได้ซื้อขึ้นสูงเลยฮะที่นึง
อืม
ถึงเนี่ยรถดีรถต้องคันเลย
นี่ไปนี่ไหมแปะโต๊ะไปซ้ายก็ไปฟ้า
กำลังก้มเล่พอดีเพราะว่าปลาม
นอนไปใต้เบื้องเลยก็ เบื้องแตก
เอาไส้กุ้งเลียงเลยไหม
มันโรงเลย
เลยว่า เอาตู้เลย
ได้ตู้ได้ตู้ได้
เนี่ยโต๊ะวันนี้นี่
ตู้เลยตู้เลยเอาใจมาตู้ตู้เลย ไม่เปลือไม่เปลือตู้ได้เลย
ลูดล่ามาลูบเร็วดิ นี่มาลูบเร็วไม่ปื้อ
เลยลาวเลยบ้านเล็กตี
เออบ้านเล็กตี
โอ้ได้ควันก่อนเบอร์รถขึ้นรถเก่งกันนู้รถเก่งอันนี้ต้องกันด้วยรถ
เออนั่นเลยไปด้วยรถ
541ขึ้นไปดีวันนั้น
ใจเต้นตุบๆมาเลย
เรือมันเลี้ยงยังไปดู สลูมันนักอ่ะ
อะไรตายเลยจะกุ้งแน่นอน เออวันนี้ เอายิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
สั่นเลย เฮ้ยจังยิ้มไว้นะพี่นะ
ยิ้มมั่งเลยยิ้ม
เยี่ยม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 
เอาคุ้มกันลูกคุ้มกันเร็ว
ยิ้ม